ค่ะ
พี่พี่พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืม ค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ไม่ไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน เค โอ เข้าไปนะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไป ไม่กลับมาเป็นอีก
หาย ค่ะ
ผมมีอาการอ่าเหมือนมีเสียง อ่าเสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนอ่าเหมือนเสียง ไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการนะวูบ
ค่ะ
แล้วบ้านบ้านมันหมุนเริ่มเวียนหัวมีไขมันในเลือดสูง
นะคะ
มาเจอ เค โอ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของอ่าบ้านหมุน
ค่ะ ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากัน มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่ที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนืก็ไม่มีแล้ว
ไม่ อ ม ค่ะ ๆ ค่ะ
พี่มีอาการนะคะเอ่อน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วบ้านก็หมุนนะคะเดินก็เดินไม่ได้นะคะไปไหนก็ไม่ได้ขับรถก็ขับไม่ได้แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ
อืม ค่ะ อืม
เอ่อตัวเนี้ยค่ะ เค โอ นะคะที่ทานไปแล้วนะคะเฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะก็สามารถขับรถได้นะคะ
ค่ะ อยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลหลอดเลือด แล้วก็ดูแลระบบเลือดนะคะ วันนี้ค่ะเราเดินทางมาถึงบ้านพี่เจี๊ยบแล้วนะคะ ก็เราก็จะพูดคุยกับพี่เจี๊ยบนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ แล้วพี่เจี๊ยบจะเล่าให้เราฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ทาน เค โอ ไปค่ะ อาการดีขึ้นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเล่าให้เราฟังนะคะ ค่ะ พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณอ้อค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่เจี๊ยบมีปัญหาสุขภาพแล้วก็มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อปัญหาสุขภาพมีเยอะค่ะ
ค่ะ
พี่พี่พี่จะเป็นบ้านหมุนชอบเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะปวดศีรษะเนี่ยเป็นไมเกรนนะคะเป็นไมเกรน
อืม ค่ะ
กลางคืนนอนเนี่ยเราก็นอนไม่ไม่ไม่ค่อยหลับนะตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย เอ่อมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือบอกได้เลยว่าพอลงจากรถเนี่ย เรารู้ว่าเราเดินนะตรงนะแต่ทำไมเราถึงองศาเนี่ยมันเอียงไป เนาะเอียงไปเนี่ยประมาณเกือบสี่สิบห้าองศามันก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ปลอดภัยแล้วนั่นมันคืออาการของเอ่อคือไปหาหมอนะก็คือน้ำในหูเราไม่เท่ากันนะการเดินการทรงตัวของเราเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะลำบากมากนะคะส่วนที่เป็นมากเลยนี่ก็คือว่า
อืมค่ะ อ๋อค่ะ เป็นแบบพีคสุดเลย
พีคสุดเลยบอกได้เลยว่าเที่ยงคืนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยปวดศีรษะนะมันจะระเบิดเลยนะปวดเบ้าตาปวดท้ายทอยเสร็จตอนกลางคืนนอนเนี่ยเราก็ไม่ว่าเราจะอัดยาแก้ปวดอะไรไปเนี่ยมันก็ไม่หาย
ค่ะ
ไปถึงเนี่ยคุณหมอก็รีบดำเนินการห้องฉุกเฉินเลยคือต้องฉีดยานะคะฉีดยาแล้วนอนพักอยู่สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอาการนั้นมันก็ดีขึ้นก็กลับบ้านได้แต่เนี้ยถามว่าชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอดมันไม่ได้นะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งพี่เป็นแบบนี้หลายรอบที่เข้าโรงพยาบาลแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ได้มา
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาพบกับผลิตภัณฑ์
อ่า
เค โอ
พี่เจี๊ยบมาพบกับผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทาน เค โอ เข้าไปนะทานต่อเนื่องค่ะกล่องนี้นะคะ
อืม กล่องนี้นะคะ ค่ะ
ก็ทานหลังอาหารเช้านะหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะทานเป็นประจำเรื่อยๆมานะคะอาการที่ว่าเนี่ยที่เป็นเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยนะหายไปไม่กลับมาเป็นอีกใช้ชีวิตปกติเพราะก่อนหน้านี้ไม่กล้าขับรถด้วยไปไหนคนเดียวก็ไม่กล้าเพราะว่าเราองศาเดินไม่ตรงแล้วนะ
ค่ะ หาย อืม ค่ะ เดินแบบโคลงเคลงเลย
อ่า ใช่โคลงเคลงมากแล้วก็โอกาสที่เราจะวูบเนี่ยมันมีเยอะตอนนี้ถามได้เลยว่าบอกได้เลยว่าอาการแบบนั้นที่เล่ามาเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
อืม ๆค่ะ ไม่มีแล้ว
ใช้ชีวิตปกติสบายมากเลย
อืมว้าวมาก
ขับรถไปไหนมาไหนสะดวกเดินไปไหนได้คนเดียวไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าอาการหายหมดอยากจะบอกให้ทุกท่านนะคะรีบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ทาน
ค่ะ
เค โอ ได้เลยนะคะอย่างที่พี่เจี๊ยบทานรับรองว่าอาการของคุณดีขึ้นแล้วก็อาการที่เป็นอยู่จะหายหมดไปแน่นอนใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
วันนี้นะคะทุกท่านค่ะก็ได้ยินจากปากพี่เจี๊ยบแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ สามารถดูแลอาการที่พี่เจี๊ยบเป็นอยู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรนนะคะเวียนหัวบ้านหมุนหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีการมึนหัวมึนงงเดินโคลงเคลงนะคะวันนี้ทาน เค โอ ดูแลฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะผลิตภัณฑ์ของเราสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมีมีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลค่ะวันนี้ทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพแบบนี้นะคะอยากให้รีบตัดสินใจสั่งทานได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลค่ะโทรสั่งซื้อได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะค่ะวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ ดูแลระบบเลือดนะคะวันนี้ค่ะเรามาแถวรามคำแหงกรุงเทพของเรานี่เองนะคะแล้วเราก็มาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปค่ะวันนี้นะคะคุณพี่แซมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ได้ยินได้ฟังกันนะคะว่าหลังจากทาน เค โอ ไปแล้วค่ะพี่แซมมีอาการดีขึ้นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยนะคะจะให้พี่แซมเล่าให้ฟังว่ามีปัญหาสุขภาพอย่างไรก่อนทาน เค โอ นะคะเดี๋ยวให้พี่แซมเล่าค่ะ
ครับ ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยผมมีอาการอ่าเหมือนมีเสียงอ่าเสียงดังในหูตลอดเวลาเสียงจี๊ดจี๊ดเหมือนอ่าเหมือนเสียงไฟมันช็อตนะฮะอยู่ในหูตลอดเวลาพอมันเสียงดังมากๆมันก็จี๊ดขึ้นอ่าขึ้นหัวขึ้นสมองเนี่ยพอจี๊ดขึ้นสมองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการนะวูบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบ้านบ้านมันหมุน
บ้านเริ่มหมุนนะคะ
บ้านเริ่มหมุนแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เริ่มเริ่มเวียนหัวนะเริ่มพอเริ่มเวียนหัวแล้วนี่แบบโหก็ไม่ไหวแล้วก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งทีนี้ไปตรวจหมอก็บอกว่าอ่ามีไขมันในเลือดสูงหมอก็ให้ยามาทาน
ค่ะ ค่ะ
ทานอีกมันก็ไม่หายก็ไม่ไม่ดีขึ้น
ไม่ดี
แต่ปัจจุบันนี้ก็อาการเหล่านี้มันก็ไม่เป็นแล้วนะเพราะว่า
นะคะ
มาเจอ เค โอ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องของอ่าบ้านหมุน
ค่ะ ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรที่ที่เขาบอกมานะครับแล้วก็ดีท็อกเลือดของเราด้วยแล้วก็อ่าพวกไขมันในในเลือดโอ้แบบคือเหมือนมันมันตรงกับอาการที่เราเป็นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เลย
ดูแลแล้วดูแลอาการตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะใน
ใช่ก็เลยก็เลยอ่าลอง
ค่ะ
ลองสั่งมาทานดูก็คือตอนแรกก็ลองลองกล่องหนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะทานยังไงคะ
มาทาน
พี่ทานยังไง
อ่าตอนสั่งมาทานนี่ก็คือผมทานเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
หลังอาหารเลยนะคะ
ครับกล่องหนึ่งเนี่ยผมทานอยู่ได้อาทิตย์
เช้าสองเม็ดหลังอาหาร แล้วก็เย็น สอง เม็ดหลังอาหาร
เย็นสองเม็ดหลังอาหารครับกล่องหนึ่งผม
ค่ะ เพื่อ เพื่ออยากจะให้มันแบบเห็นผลเร็ว
คืออยากให้ให้เห็นผลเร็วเพราะว่าคนขายบอกว่าถ้าพี่อยากเห็นผลเร็วนะให้ทำให้ให้ทานตามที่แนะนำก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดหลังอาหารอ่าผมก็ทานทานตามที่เขาแนะนำ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักระยะเวลาเท่าไรคะที่พี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ก็กล่องแรกนะฮะที่ที่ที่ทานไปเนี่ยก็ยังไม่หมดกล่องดีครับก็ประมาณห้าหกวันมันก็เริ่มเริ่มรู้สึกดีขึ้น
อืม ค่ะ จาก เดี๋ยวย้อนถามไปนิดหนึ่งว่าจากอาการที่พี่เป็นเนาะ มีอะไรบ้างที่พี่ดีขึ้นน่ะค่ะ ก็จากเวียนหัวหรือบ้านหมุน อย่างเงี้ยค่ะ ดีดีขึ้นยังไงอะค่ะ
ก็ ก็หลังจากเริ่มทานนะคืออ่ากล่องแรกที่ที่ที่ทานไปเนี่ยก็คืออาการที่บอกว่า
ค่ะ สัปดาห์แรกเนาะพี่ เรา
ครับครับ
ดีดีขึ้นแล้วแบบ
ดีขึ้นครับก็คืออาการที่ที่บอกว่าอ่าเวียนหัวบ่อยบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไอ้เสียงจี๊ดๆมันก็เริ่มน้อยลงก็คือก่อนหืน้านี้มันจะเป็นตลอดเวลาเสียง
เริ่ม อืม ๆ ๆค่ะ อ ม เสียงในหูเนาะ
มันก็เสียงจี๊ดในหูตลอดเวลาบางครั้งที่บอกว่ามันจี๊ดเยอะๆเนี่ยมันจะปี๊ดขึ้นสมองอะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะแล้วก็ทำให้แบบเหมือนมันจะวูบอะครับ
ค่ะ
มันก็คือทานแรกๆเริ่มลดลงแต่ตอนปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นละ
ตอนนี้อาการ
อาการที่ที่เสียงดังในหูนี่ไม่เป็นแล้วเสียงจี๊ดๆอะไรนี่ไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนก็ไม่มีแล้ว
ไม่ อืม ค่ะๆ
หายไปแล้ว
ตอนนี้หาย
ครับหาย
หายเกือบทุกอาการเลยใช่ไหมคะ?
ก็คืออ่าก็คือหายไปมันไม่ไม่เป็นอีกอ่ะก็คือไอ้เสียงที่จี๊ดที่เคยเป็นก็ไม่เป็นแล้วตอนนี้ไอ้เสียงที่อ่าอาการที่บ้านหมุนเนี่ยก็ก็ไม่มีแล้วฮะก็คือรู้สึกว่าอาการดีขึ้นเยอะนะฮะก็คือตอนนี้ใช้ใช้ชีวิตได้ปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำว่าท่านไหนที่มีอาการเหมือนผมนะไม่ว่าบ้านหมุนเวียนศีรษะหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงดังจี๊ดๆในหูเหมือนผมเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าแนะนำทานนะครับว่าอาการเหล่านี้จะดีขึ้นนะครับก็ยังไงก็ลองดูนะครับถ้าท่านไหนเป็นอยู่ครับก็เพื่อสุขภาพของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะพี่แซมก็มาสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของระบบหลอดเลือดนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นในเรื่องของไขมันสูงนะคะ บ้านหมุนมีเสียงน้ำในหูนะคะ หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ มีอาการวูบบ่อยหรือว่าเวียนหัวนะคะ เดินโคลงเคลงหรือว่าเราจะมีอาการที่ปวดหัวบ่อยนะคะ สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ดูแลสุขภาพได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะค่ะทุกท่านที่ต้องการที่จะสั่งซื้อนะคะ โทร โทรได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่โชว์อยู่นี้นะคะ ค่ะ เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ เค โอ ดูแลระบบเลือดนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไปแล้วก็มีความประทับใจค่ะ หลังจากทานนะคะ ก็เรามาพูดคุยในเรื่องผลลัพธ์กันวันนี้ค่ะ คุณพี่ท่านนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว คุณพี่อ้อยนะคะ ค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
หนูก็อยากให้พี่อ้อยนะคะ ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ มีปัญหาสุขภาพอย่างไร แล้วพอทานดีขึ้นนะคะ พี่อ้อยประทับใจแล้วดีขึ้นอย่างไรนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่พี่ทานอยู่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะ เอ่อ ก่อนที่พี่จะทานตัวนี้ แต่พี่จะบอกว่าตอนช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
ค่ะ
พี่มีอาการนะคะเอ่อ
อืม
น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ แล้วบ้านก็หมุนนะคะ
ค่ะ
เดินก็เดินไม่ได้นะคะ ไปไหนก็ไม่ได้ ขับรถก็ขับไม่ได้ แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงนะคะ
อืม ค่ะ
เอ่อ แล้วก็เป็นความดันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆอย่าง ซึ่งในร่างกายเพิ่งพี่ก็อายุตามอายุนะคะ นะคะ
ค่ะ
ก็ไปหาหมอนะคะ ก็ไปตรวจเจอนะคะ ผลปรากฏว่าก็เป็นเลือดหนืดด้วย แล้วก็มีไขมันสูงเนี่ยค่ะ
อืม ไขมันสูง
ตามที่พี่ไปมานะคะ อันนี้พี่ขอหมอมานะคะเก็บเอาไว้ดู
อันนี้จะเป็น ผลเลือดนะคะพี่อ้อย
เป็นผลเลือด นะคะ เราจะได้รู้ว่านะคะ เราไม่ควรจะทำอย่างนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ พี่ก็เลยมาเจอนะคะ เอ่อ ตัวนี้ค่ะ เค โอ นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ เอ่อ คล้ายๆกับอะไรนะคะ ดีท็อกเลือดนะคะ เมื่อพี่ทานไปแล้วนะคะ ลองดู เฮ้ย ก็โอเคนะคะ ก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ
ค่ะ พี่อ้อยทานไปประมาณสักระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ก็ตอนช่วงแรกๆนะคะ ก็ เอ่อ ทานไปหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ เฮ้ยเราก็มีอาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็บ้านก็ไม่หมุนแล้วนะคะ ก็สามารถขับรถได้นะคะ แต่ว่าไขมันนี่ อันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าต้องไปรอหมอตรวจ แต่ว่าพี่แน่ใจว่าพี่รู้สึกสบายขึ้น
ค่ะรู้สึกโล่งสบาย
นะคะ อ่า โล่งขึ้นแล้วก็นอนหลับสบายด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะคะ ค่ะ พี่ก็ทานตอนเช้านะคะ หลังอาหารนะคะแล้วก็เย็นหลังอาหารอย่างละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ครั้งละหนึ่งเม็ดค่ะ ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็อาการก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้คืออาการที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เป็นไม่ว่าจะเวียนหัวมึนหัวเนาะ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้อย
ก็ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยตามที่หมอสั่ง อย่างเช่นในพวกไขมันอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลดน้อยลงอยากกินบ้างหรืออะไรทำนองนี้คาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้มันก็ควรจะกินบ้าง แต่ว่าเราก็เป็นไปตามอายุที่ว่าอายุเรามากขึ้นก็ต้องลดลงพวกนี้ค่ะ
อืม ค่ะ พี่อ้อยประทับใจนะคะใน เค โอ
ค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยให้พี่นะคะ เลือดลมหมุนเวียน แล้วก็นอนหลับสบายด้วยค่ะ
หลับสบายนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้พี่อ้อยจะทาน เค โอ ให้เราดูด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้พี่อ้อยทานให้ทุกท่านดูเลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ก็ตัวนี้นะคะ กล่องนี้นะคะ พี่อ้อยทานอยู่นะคะตอนนี้เหลือแค่แผงเดียว
ค่ะ
พี่อ้อยในกล่องนี้แหละค่ะ มันจะมีสามแผงนะคะ
อ๋อในกล่องมีสามแผงนะคะ
ค่ะค่ะ
สามสิบเม็ดค่ะ
สามสิบเม็ดนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พี่อ้อยก็ทานไปนะคะ นี่แผงสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะทานให้ดูนะคะ
จ้ะ
ค่ะ เป็นเม็ดสีแดงๆ เป็นแคปซูลนะคะ
อ่า พี่อ้อย
นะคะ
พี่อ้อยให้ให้ให้ทุกคนดูนิดนึง
ค่ะนี่นะคะ ค่ะ
อ่าวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นหรือจะทานก่อนนอนก็ได้นะคะ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่พี่พี่อ้อยทานตอนเช้านะคะ หลังอาหารหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอน
อ๋อค่ะ
นะคะหนึ่งเม็ดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญพี่อ้อยทานเลย
ค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะพี่อ้อยทานยากไหมคะ
ง่ายละค่ะง่ายนะคะสำหรับคนที่เอ่อไม่ทานแคปซูลนะคะ
ไม่ยากนะคะ
แต่ว่าตัวนี้ค่ะลื่นทานเขาได้เลย แต่ทานน้ำ
ทานได้เลยนะคะทานง่าย
แนะนำให้ทานน้ำเยอะนิดนึงนะคะนะคะมันจะได้คล่องนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะหลายท่านนะคะที่ได้พบปัญหานะคะไม่ว่าเราจะมีภาวะเลือดหนืดนะคะหรือว่าเป็นอาการน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะหน้ามืดวิงเวียนศีรษะไขมันในเลือดสูงนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ สามารถช่วยท่านได้นะคะทุกท่านที่มีปัญหาระบบเลือดนะคะหรือระบบหลอดเลือดสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเรานะคะไปดูแลสุขภาพของท่านได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าสุขภาพของท่านจะดีขึ้นเหมือนพี่อ้อยอย่างแน่นอนนะคะถ้าต้องการสั่งซื้อค่ะโทรที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ